สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเช้าวันนี้ก็มาพบกับมามี Oscar เหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้มามีจะพาทุกคนมาอัปเดตราคาข้าวเปลือกกันค่ะทั้งข้าวนาปีนาปลังนะ แล้วก็มาจับตาดูราคาปีนี้แล้วก็เทียบกับปีหน้าดูนะ ว่าจะเป็นเช่นไร และก็หลังจากจัดตั้งรัฐบาลเสร็จเราน่าจะรู้กันว่าใครจะนั่งนายกรัฐมนตรีกระทรวงของเรานะทุกคน ทุกคนคะก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องน้อยๆของมามี Oscar ด้วยนะคะกดติดตามกดกระดิ่งด้วยชาวนาคนนี้จะได้มีแรงมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูราคาข้าวกันนะส่วนใหญ่ยังคงที่กับเมื่อวานนะคะทุกคนดูภาพได้เลยนะคะข้าวเปลือกเจ้าก็มีการปรับเล็กน้อยนะทุกคนปรับลดลงหนึ่งร้อยบาทนะทุกคนนะในจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ หนึ่งหมื่นสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาทปรับลงมาหนึ่งร้อยบาทนอกนั้นคงที่ค่ะทุกคนค่ะข้าวเปลือกหอมมะลิก็เหมือนกันนะทุกคนค่ะราคาคงที่กับเมื่อวานเลยนะคะตามภาพนี้เลย อ่าแล้วก็ทุกคนค่ะนะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียวข้าวเหนียวก็คงที่นะคะทุกคนแต่สังเกตว่าราคาปีนี้แตะที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะราคาสูงสุดนะคะแต่แถวบ้านมามีนะมันก็จะอยู่เรทช่วงแบบประมาณตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน นะคะจนถึง หนึ่งหมื่นสามพัน ราวๆนี้นะคะแต่เห็นเรทสูงสุดก็คืออยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน เลยนะคะหมู่บ้านใครขายได้ราคาเท่าไหร่ร่วมกันคอมเมนต์นะคะทุกคนค่ะดูตามภาพได้เลยนะทุกคนวันนี้มามีนำเสนอเป็นรูปภาพนะคะ